สามหนุ่ม สาม มุมฮะ RX หกพันหกร้อย RX หกหกห้าศูนย์ XT และพี่ใหญ่ RX หกพันเจ็ดร้อย XT สาม รุ่น สาม การ์ดจอจากค่ายแดง AMD วันนี้มาเปรียบเทียบกันครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ iHAVECPU ร้านประกอบคอมที่อยากดูแลทุกคนให้ใกล้ขึ้น เมื่อรับคอมประกอบที่ร้าน iHAVECPU ทั้ง สี่ สาขา นครนายก รามอินทราบางพลัด และ The Force ลดทันที หนึ่งพัน บาท รีบเลย โปรโมชั่นสุดพิเศษรอคุณอยู่ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้เราจะคุยกันนะในส่วนของการเปรียบเทียบการ์ดจอ สาม รุ่นแล้วกัน หลายๆ คนอาจจะคำนึงถึงการ์ดจอแบบเล่นการ์ดจอจาก GeForce rtx อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะแต่อย่าลืมนะครับว่ามันมีค่ายการ์ดจออีกค่ายหนึ่งซึ่งก็คือค่าย AMD Radeon นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการ์ดจอที่เขาเรียกว่าอะไร ผมพูดตรงๆเลยมัน underrate underrate คืออะไร อารมณ์เหมือนการ์ดจอที่แบบร้องบอล แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า AMD เนี่ยนะ มันมีข้อดีคือมันถูก มันถูกกว่า นี่ผมพูดเลยว่ามันถูกกว่าแบบชัดเจนและประสิทธิภาพนั้นพอๆกัน แล้วผมบอกเลยว่าหลายๆ คนอาจจะห่วงว่าเออพี่เปาครับ AMD ปัจจุบัน driver มีปัญหาอยู่หรือเปล่า ผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยปกติไม่มีอะไรเลยนะ ผม test ทุกครั้งก็ปกติขายก็ขายปกติที่ขายเป็นพันๆใบแล้วนะที่จริงแล้วสเปคนี่น้อยมากนะเนี่ยเนี่ยอันนี้ให้ดูก่อนเลยว่ามันไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่ผล test ที่เป็นตัวเลขแล้วก็สเปคนะที่เหลือเนี่ยจะพูดตามประสบการณ์หมดเลยนะ เราจะเปิดหัวในรุ่นของสถาปัตยกรรม RDNA ทู ในรุ่นกลาง หรือรุ่น Mid to High ไม่ใช่ High End นะครับ คือ RX หกพันหกร้อย หกหกห้าศูนย์ XT แล้วก็ หกพันเจ็ดร้อย XT นั่นเอง ส่วนต่างของแต่ละรุ่นเนี่ยประมาณ สามพัน ต่อรุ่นนะครับ เช่น RX หกพันหกร้อย สมมติ หมื่นหนึ่ง หมื่นสาม หมื่นหก ประมาณนั้น คราวนี้เราจะมาคุยกันว่าแต่ละรุ่นนั้นสเปคเป็นยังไงเล่นเกมแล้วเฟรม <laughs> เล่นเกมแล้ว frame rate มันต่างกันขนาดไหน รวมถึงมันเทียบกับค่ายเขียวรุ่นไหนอะไรยังไง วันนี้มาแกะกันเลยกับ สาม รุ่นนี้ เริ่มต้นที่ RX หกพันหกร้อย ความแรงของมันนะ เอาพลังดิบ raw performance นะ แรงกว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ แรงกว่า สองศูนย์หกศูนย์ สูสีกับ สองศูนย์หกศูนย์ Super น้องๆ สามศูนย์หกศูนย์ ละกัน ต่อมา หกหกห้าศูนย์ XT ความแรงประมาณไหน แรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ หกพันเจ็ดร้อย XT เนี่ย จะไปชนกับค่ายเขียวประมาณ สามศูนย์หกศูนย์ Ti หรือ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ว่าได้ คราวนี้เรามาดูสเปคกันนะครับ เรียกได้ว่ามันแรงตามขั้นบันไดเลยดีกว่าฮะ เอส พี หรือว่า Stream Processor NVIDIA หรือ GeForce rtx เขาอาจจะเรียกว่าเป็น CUDA Core แต่ว่าทาง AMD เนี่ยเขาจะเรียก เอส พี หรือว่า Stream Processor นะครับ ก็คือหน่วยประมวลผลเหมือนกันนั่นแหละ RX หกพันหกร้อย เนี่ย หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะครับ หกหกห้าศูนย์ XT มี สองศูนย์สี่แปด แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใน หกพันเจ็ดร้อย XT ฮะ Compute Unit ครับ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สี่สิบ ตามลำดับ Ray Accelerator หรือว่า Ray Tracing ก็ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สี่สิบ ตามลำดับเช่นเดียวกันฮะ Base Clock ครับ RX หกพันหกร้อย หนึ่งจุดหก หกหกห้าศูนย์ XT สอง กิก หกพันเจ็ดร้อย XT สองจุดสาม กิก พอมาเป็น Boost Clock เนี่ย สองจุดสี่ สองจุดหก สองจุดหก ประมาณนี้ ก็คือใกล้เคียงกัน Memory Clock ไล่กันไปเลย หนึ่งจุดเจ็ด กิก สองจุดหนึ่ง กิก แล้วก็สอง กิก แบ่งเป็น สิบสี่ กิกะบิต สิบเจ็ดจุดห้า กิกะบิต สิบหก กิกะบิต ความเร็วนะ ใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวแปรอื่นๆ อย่างเช่น bus width อีก Memory Size ฮะ RX หกพันหกร้อย นั้น แปด กิก หกหกห้าศูนย์ XT ก็ แปด กิก หก พันเจ็ดร้อย XT ตัวนี้จะเป็น สิบสอง กิก Memory Type นะครับ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยนะ ใช้แรมตัวเดียวกันคือ G ดี ดี อาร์ หก ครับ Memory Interface ครับ ใน หกพันหกร้อย กับ หกหกห้าศูนย์ XT เนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตเท่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าจะเป็น หกพันเจ็ดร้อย XT เนี่ยจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ฮะ แล้ว bandwidth สองร้อยยี่สิบสี่ กิกะไบต์ per sec นะครับสำหรับ หกพันหกร้อย หกหกห้าศูนย์ XT สองร้อยแปดสิบ กิก หกพันเจ็ดร้อย XT สามร้อยแปดสิบสี่ กิกนะครับ การกินไฟก็จะไล่ขึ้นไปฮะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง วัตต์บ้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วัตต์บ้าง สองร้อยสามสิบ วัตต์บ้างนะครับ แล้วก็ power supply หรือ recommended power supply ถ้าตามหน้า AMD นะ ก็คือ สามร้อย วัตต์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ผมมองว่าถ้า i have ประกอบใช่ไหมฮะ หกร้อย วัตต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็จะเผื่อไว้ให้นะครับ คราวนี้ผลการทดสอบฮะ ทั้ง สาม รุ่นนี้ฮะ ผมทดสอบไปหมดแล้วนะครับ แล้วทดสอบบน ซี พี ยู เดียวกัน ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ครับ เรามา test แบบชนชนกันเลยดีกว่า ชนตรงกันเลยดีกว่า วัดกันเลยดีกว่าว่า frame rate มันจะเป็นยังไงฮะ หรือว่าการ์ดจอแต่ละรุ่นเนี่ยเหมาะสมกับใคร Forza Horizon ห้า ดูจะเป็นผล test ที่ใกล้เคียงที่สุดนะ การปรับภาพนะครับ Full HD ฮะ จะสังเกตเลยว่า RX หกพันหกร้อย เนี่ย จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ เฟรมที่ Extreme Setting นะครับ แล้วก็ หกหกห้าศูนย์ XT เนี่ย จะได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม หกพันเจ็ดร้อย XT ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมนะครับ ที่ Ultra Setting โดยส่วนตัวผมมองว่าต่อให้ทั้งหมดเนี่ยปรับที่ Extreme Setting นะ frame rate ลดลงไป สิบ เฟรมก็ยังสูงกว่าอยู่ดี ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นโดยส่วนต่างถ้ามองดูด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นต่างกันไหมสิบ เฟรม สิบห้า เฟรมเป็นต้นไปในแต่ละรุ่น Valo ฮะ Full HD ปรับสุดครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ หกหกห้าศูนย์ XT เนี่ย สามร้อยหกสิบ ถึง สี่ร้อย เฟรม แล้วก็ หกเจ็ด XT เนี่ย สามร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยแปดสิบ เฟรม ในเกม Valorant เนี่ยบางคนอาจจะชอบอัพการ์ดจอเพื่อเล่น Valo จริงไม่ใช่ฮะ ซี พี ยู มีมันมีผลมากกว่า เพราะว่า Valorant เนี่ยมันจะกิน ซี พี ยู มากกว่าในนั้นผล test เนี่ยมันจะไม่ค่อยต่างกันเยอะ ต่อไปใน Warzone ฮะ Warzone เนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างค่อนข้างเยอะพอสมควร RX หกพันหกร้อย นะครับ ปรับสุดที่ Full HD นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม แล้วก็มาเป็น หกหกห้าศูนย์ XT เนี่ยจะปรับ โฟร์ เค นะ frame rate คือ ห้าสิบถึงหกสิบ แล้วก็ หกพันเจ็ดร้อย XT เนี่ยจะปรับแบบ โฟร์ เค เช่นเดียวกันนะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับจะไปได้ถึง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เฟรม นั้นนะผมมองว่าทั้ง สาม อันน่ะต่างกันที่ สิบห้า เฟรมทั้งหมดเลยอ่ะสมมติอันนี้ได้ สามสิบ เฟรม อันนี้จาก สี่สิบห้า เฟรม อันนี้ก็ หกสิบ เฟรม ราคาเนี่ยนะ สองหมื่นสี่พัน จะเป็น ไอ ห้า สอง สี่ เอฟ กับ ไอ หกพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพัน หกหกห้าศูนย์ XT กับ ไอ ห้า อย่างเงี้ย แล้วก็ สามหมื่น ก็จะเป็น ไอ ห้า สอง สี่ เอฟ กับ หกพันเจ็ดร้อย XT อย่างเงี้ย โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าลูกค้าเล่นแค่ Full HD ผมว่าแค่ RX หกพันหกร้อย ก็เพียงพอหรือเปล่า เพราะอย่างที่เกริ่นมาตอนแรก ด้วยความที่ หกพันหกร้อย เนี่ยมันแรงกว่า สองพันหกสิบ แรงกว่า สามพันห้าสิบ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย Full HD เนี่ยมันเหลือนะ พอมา หกห้าศูนย์ XT ด้วย frame rate ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้มันสามารถที่จะเริ่มต้นเล่นเกม ทู เค ได้แล้ว แล้วก็มา โฟร์ เค ได้บางเกม แล้วก็ปิดท้ายด้วย หกพันเจ็ดร้อย XT เนี่ยเป็นตัวที่คุ้มที่สุด สามารถที่จะเริ่มต้น โฟร์ เค ได้ละ สาม รุ่นนี้มันต่างกันรุ่นประมาณ สามพัน โดยประมาณนะครับ อันนี้แรงกว่าตัวนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้แรงกว่าตัวนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้แรงกว่าตัวนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นก็ลองเปรียบเทียบดูว่าการที่ frame rate มันเพิ่มมา สิบห้า เฟรมกับแลกเงินกับ สามพัน ที่เสียไปคุ้มหรือเปล่าค่ายแดงเนี่ยมันคุ้มอยู่ละมันถูกและดีอะว่างั้นเถอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ใครหลายๆคนที่ต้องการความคุ้มค่าและถึงแม้ไม่มี ดี แอล เอส มันก็ยังมี เอฟ เอส อาร์ ไม่ใช่หรอยังมี ไอ อาร์ ไม่ใช่หรออะไรเงี้ยแล้วปัจจุบันเนี่ย เอฟ เอส อาร์ ก็ไปถึง สองจุดหนึ่ง กันแล้วนะครับผล test ไม่เคยโกหกใครย้อนหลังได้ที่ไลฟ์สด iHAVECPU ผมไลฟ์ไว้หมดแล้วนะครับสามรุ่นนี้ยังไงลองเทียบกันดูเพราะผมสรุปให้หมดแล้วครับตามนี้ใครอยากให้ผมทำคลิป versus อะไรหรือว่าให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ลองพิมพ์มาแล้วกันรวมถึงถ้ามีอะไรสงสัยตรงไหนติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook iHAVECPU Line ไอ ดี at iHAVECPU เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ